สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS สิบเจ็ดจุดสอง เวอร์ชัน Beta มาให้อัปเดตกันต่อแล้วครับ ตอนนี้มาถึง Beta สี่ แล้ว สำหรับตัวเต็มยังไม่ทราบว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ ขึ้นกับ Apple เป็นคนกำหนด เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบเจ็ดจุดสอง Beta สี่ ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS สิบเจ็ดจุดสอง รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบเจ็ดจุดสอง Beta สาม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบเจ็ดจุดสอง Beta สี่ บน iPhone สิบห้า Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นพอประมาณ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิกลดลงเล็กน้อย จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะใช้แบตเตอรี่เป็นยังไง เราไปทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone สิบห้า Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบห้า Pro Max ปรากฏว่า iOS สิบเจ็ดจุดสอง Beta สี่ ใช้แบตเตอรี่ประหยัดดีขึ้นมากเลยครับ โดยใช้ไปเพียง สองเปอร์เซ็นต์ และ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า Beta สอง และ Beta สาม ที่ใช้ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ และ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การอัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ดจุดสอง Beta สี่ บน iPhone สิบห้า Pro Max ความเร็วโดยรวมยังทำได้ดี แบตเตอรี่ก็ประหยัดขึ้นมาก เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ อัปเดตกันต่อได้เลยครับ เบต้าหน้ามาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมารีวิวและทดสอบให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ